We're gonna keep it low key, keep it softly spoken,
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ คุณครูเงาะ
no strings tying you to me.
มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to
นี่ค่ะเด็กๆมีแล้ว ใช่ไหมคะเล่มนี้ เด็กๆไปหยิบมาเลย ค่ะ
I never wanna look at a house in the garden.
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ ทำพร้อมๆกันนะคะ
I never wanna lock you down.
หยิบได้ แล้วใช่ไหม คะ ค่ะ ได้แล้วเด็กๆ เปิดหน้าหนึ่งเลยค่ะหน้าที่หนึ่ง
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun now.
เลยนะคะ เด็กๆก็จะ พบกับหน้านี้ค่ะ ยังจำได้ไหมเอ่ยเราเคยเรียนกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสมาชิกในครอบครัวของเรา ค่ะ คำคล้องจองเอ๊ะเรามาลองอ่านกันไหมคะเด็กๆครอบครัวของฉัน มีกันมากมาย ปู่ย่าตายาย พี่ชายน้องสาว ยังมีพ่อแม่ ดูแลทุกคราวในบ้านสีขาวแสนอบอุ่นเอ่ยค่ะนี่ก็คือสมาชิกนะคะ ใน บ้านของ
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved,
เรานะคะ วันนี้กิจกรรมก็คือ ให้เด็กๆระบายสีภาพครอบครัวของเราค่ะ
'cause I never wanna play happy families with you, but I
ค่ะ ในนี้ มีใครบ้างคะเด็กๆลองดูสิคะ
like having you around.
นี่ค่ะ
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวของ เด็กๆค่ะเด็กๆระบายสีให้สวยเลยนะคะและอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะเอ๊ะยังค่ะยังมีอีกหนึ่งหน้าค่ะเด็กๆเปิดหน้าที่สองเลยค่ะ
So when you stop paying so much attention,
หน้าที่สอง นะคะ นี่ค่ะ
moving in another.
คนนี้ใครหนอเอ๊ะเด็กๆดูสิคะว่าใคร ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับปริศนาคำทายนะคะอ่าครูง้อจะอ่านให้ฟังนะคะ ฉันคือพ่อของแม่ แท้จริงนั้นฉันคือใครเอ๊ะพ่อของแม่คือใครคะ คุณปู่ หรือว่าคุณตาคะ เด็กๆคิดว่าเป็นใครคะใครนะคะอ่าฮะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วระบายสีเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ฉันคือแม่ของพ่อรู้ไหมหนอฉันคือใคร เอ๊ะ ฉันคือแม่ของพ่อคือใครกันนะคนแรก อ่านว่าคุณย่าค่ะ คนที่สองคุณยายค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้วเป็นการทบทวนนะคะ เด็กๆระบายสีภาพมา และอย่าลืม
Don't worry, I get it.
ส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ
I meant what I said when I said it, lady.
คุณครู จะคอยดูนะ คะ
I never wanna look at a house in the garden.
วันนี้ คุณครูเงาะต้องขอ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ
I never wanna lock you down.